ท่านลดจากการประหารชีวิตเป็นจำคุกตลอดชีวิต
หมดเสี้ยนหนามหนึ่งคน
ติดคุกก็ดีอะกู้เขาไป120 ไม่มีให้คืน
ขอเดชะ วันนี้ก็มาฉันหมดหน้าที่แล้ว
ดีมากนะ
ตัดสิน มังลายแล้วจำคุกตลอดชีวิต
ใช่ดีมาก
ขอ เอาตำแหน่งนี้คืนให้แก่พระองค์
ได้เท่านั้น
และบัดนี้เป็น พ่อ กับลูก
ครับ
ตั้งแต่เป็นวันบัดนี้ไปก้าวหม่อมฉันขอปลดจากแม่ห้ามนางหงสุมามันเป็นสุมามันธรรมดาเพียง
ฮะ
โอ้ ไม่ได้เนี่ย
เจ้าเสียดายแล้ว
พระองค์เจ้าของก็มันฉันรู้ดี
เอาไว้อย่างนี้แหละเอาไว้อย่างนี้แหละ
เมื่อบุตรสาวพระเจ้าสร้างราคีขาวอย่างนี้ รู้ถึงไหนมาไปถึงนั่น เจ้าเป็นถึงแม่ห้ามนางหวงให้ผู้ชายขึ้นหาเนี่ยอายเขาพ่อเป็นข้าราชการมากี่ปีพ่อไม่เคยเสียหน้าเสียตาถึงขนาดนี้เจ้ากระทำเนี่ยเขาบอกว่าเจ้าไม่ฆ่าพ่อท่านเป็น ไม่มีใครเลย ที่จะรักบุตรสาวของพระเจ้ามาหาเราจริง มีคนเดียวเท่านั้น แม้แต่พ่อมันจะไม่ถูกกับเรา แต่ลูกมันก็ยังบากหน้ามาขอเรา ที่บ้านมันเป็นเท่าแก่เอง มาสู่ขอกับเราเอง ไม่เคยเห็น ใช่ไหมชาย นี่ สามวันเตรียมตัวทันไหม
3 วันทันไหมเจ้าค่ะท่านนะ
ถ้า3 วันเตรียมตัวทันมึงเป็นเจ้าบ่าวแต่งงานกับสุมามันบุตรสาวกูเลยนะ
โย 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 3 วันเจ้าค่ะเย้